สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ น้องมะลิ ยาใจ พอดแคสต์ที่จะมาเป็นเพื่อน เป็นกำลังใจ และเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้ทุกคนที่กำลังมองหาหนทางที่จะก้าวต่อไปค่ะ
บางครั้ง โลกภายนอกก็ดูเหมือนจะเรียกร้องจากเรามากมาย ความเร่งรีบ เสียงรบกวน และความคาดหวังที่เราต้องแข็งแกร่งขึ้น ดีขึ้น เร็วขึ้นอยู่เสมอ เรามักลอยเคว้งในมหาสมุทรแห่งแรงกดดัน ค้นหาหลักยึดเหนี่ยว แหล่งพลังที่มั่นคง แต่จะเกิดอะไรขึ้น หากพลังนั้นไม่ได้อยู่ที่การแสดงออกอันยิ่งใหญ่ หรือคำประกาศกึกก้อง หากแต่อยู่ในมุมที่เงียบสงบในตัวเราเอง ความเข้มแข็งที่แท้จริง ไม่ใช่การกัดฟัน ฝ่าฟันอุปสรรคด้วยกำลังทั้งหมด หากแต่คือการบ่มเพาะอย่างลึกซึ้งและละเมียดละไม มันคือการเข้าใจว่าความแข็งแกร่งไม่ได้หมายถึงการปราศจากความเปราะบาง แต่คือความกล้าที่จะยอมรับมัน การอยู่กับความไม่สบายใจ และการมอบความเมตตาให้ตนเอง แม้ในยามที่รู้สึกอ่อนแอที่สุด เราใช้พลังงานมากมายไปกับการซ่อมแซมสิ่งภายนอก หรือไขว่คว้าการยอมรับจากผู้อื่น จนลืมไปว่าป้อมปราการที่ยั่งยืนที่สุดที่เราสร้างได้คือภายในจิตวิญญาณของเรา ป้อมปราการแห่งนี้ไม่ได้สร้างด้วยคอนกรีต แต่สร้างด้วยความเห็นอกเห็นใจ และศิลปะแห่งการยอมรับอย่างอ่อนโยน เป็นพื้นที่ที่เราสามารถถอยกลับไป สงบใจ และระลึกถึงตัวตนที่แท้จริงของเรา เหนือกว่าบทบาทและความคาดหวัง การเดินทางสู่พลังภายใน มักเริ่มต้นไม่ใช่ด้วยเสียงคำราม หากแต่ด้วยเสียงกระซิบ การหันกลับเข้ามาภายใน การเลือกที่จะฟังความต้องการของตนเอง แทนที่จะฟังเสียงวุ่นวายจากโลกภายนอก มันคือการตระหนักว่าคุณค่าของเราไม่ได้ผูกติดอยู่กับผลงานหรือความสำเร็จ แต่ผูกติดกับตัวตนที่เราเป็นอยู่ ลองนึกถึงคุณอารี คุณยายวัยเจ็ดสิบกว่า ที่ต้องเผชิญกับการสูญเสียครั้งใหญ่ในชีวิต ทั้งคู่ชีวิตและธุรกิจที่สร้างมา เธอไม่ได้แสดงความเข้มแข็งออกมาด้วยการต่อสู้ดิ้นรน แต่เลือกที่จะตื่นเช้า รดน้ำต้นไม้เล็กๆหน้าบ้าน ส่งยิ้มให้เด็กๆ นั่งจิบชาอ่านหนังสืออย่างช้าๆ เธอยังคงทำงานอาสาเล็กๆในชุมชน เท่าที่กำลังจะเอื้ออำนวย คุณอารีไม่ได้ป่าวประกาศความทุกข์ แต่เลือกที่จะโอบกอดความเศร้าอย่างเข้าใจ แล้วค่อยๆเยียวยาตนเองด้วยกิจวัตรเล็กๆ ที่มีความสุขและควบคุมได้ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การหลบหนีความจริง หากแต่เป็นการสร้างฐานที่มั่นทางใจ พลังที่สงบแต่ลุ่มลึก การสร้างความเข้มแข็งภายในจึงไม่ใช่การฝืนใจ หากแต่เป็นการใส่ใจตนเองอย่างแท้จริง เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการหยุดพักชั่วขณะในแต่ละวันสัก หนึ่งถึงสอง นาที ลองหายใจเข้าออกลึกๆ สังเกตความรู้สึกในร่างกายโดยไม่ตัดสิน ฝึกแทนที่ความวิพากษ์วิจารณ์ตนเอง ด้วยความเห็นอกเห็นใจ เหมือนที่เราทำกับเพื่อนสนิท ยอมให้ตัวเองได้ทำกิจกรรมที่ให้ความสุขอย่างแท้จริง โดยไม่ต้องมีเป้าหมายหรือผลผลิตใด ๆ เช่น การฟังเพลงโปรด การมองก้อนเมฆ หรือการจิบกาแฟอย่างช้าๆ และที่สำคัญ ฝึกปฏิเสธอย่างอ่อนโยน เมื่อรู้สึกว่าเกินกำลัง โดยไม่ต้องรู้สึกผิด การทำเช่นนี้คือการเคารพขีดจำกัด และปกป้องพลังงานภายใน ท้ายที่สุด ความเข้มแข็งที่แท้จริง อาจไม่ใช่การล้มลง แต่คือการล้มแล้วรู้จักที่จะประคองตัวเองขึ้นมาอย่างอ่อนโยน การมีสติรับรู้ความรู้สึกของตนเอง และการเลือกที่จะดูแลจิตใจด้วยความรักและความเข้าใจ นั่นคือพลังที่บริสุทธิ์ที่สุด เป็นสมบัติล้ำค่าที่อยู่ในตัวเราทุกคน รอเพียงแค่เราจะหันกลับไปค้นพบ และฟูมฟักมันให้เติบโตอย่างมั่นคง ชีวิตของเรามักถูกเล่าขานด้วยเรื่องราวความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ หรือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ แต่ในความจริงแล้วยังมีกระแสธารแห่งการตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ ที่มองข้ามไป เป็นการกระทำอันเงียบเชียบที่เราทำในแต่ละวัน โดยไม่รู้ตัวว่ามันกำลังถักทอเส้นทางชีวิตของเราอย่างช้าๆ แต่ทรงพลังยิ่งนัก เหมือนหยดน้ำที่รวมกันเป็นมหาสมุทร ความสุข ความสำเร็จ และแม้กระทั่งตัวตนของเราในวันนี้ ล้วนเป็นผลผลิตของการเลือกกันแสนสามัญเหล่านี้ที่สะสมมารวมกัน เรามักรอคอยการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่เปลี่ยนชีวิต พลิกฟ้าคว่ำแผ่นดิน แต่แท้จริงแล้ววิถีชีวิตกลับถูกกำหนดด้วยการเลือกที่ดูเหมือนไม่มีนัยสำคัญ เช่น การเลือกตื่นเช้าขึ้น สิบ นาที การหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านแทนการเลื่อนฟีด การกล่าวคำขอบคุณอย่างจริงใจ หรือการเดินไปทำงานแทนการนั่งรถในระยะทางสั้นๆ การตัดสินใจเหล่านี้อาจดูเหมือนเป็นเพียงส่วนเสี้ยวเล็กๆ ทว่าเมื่อมองย้อนกลับไป มันคือปัจจัยสำคัญที่หล่อหลอมเราขึ้นมา ลองจินตนาการถึงเรื่องราวของคุณสุภา เธอเป็นพนักงานออฟฟิศที่รู้สึกว่าชีวิตตัวเองไม่ก้าวหน้า มักบ่นเรื่องสุขภาพและความเบื่อหน่าย วันหนึ่ง เธอตัดสินใจเล็กๆ โดยเริ่มต้นจากการไม่สั่งกาแฟหวานจัด เปลี่ยนเป็นกาแฟดำใส่นมพร่องมันเนยแทน การตัดสินใจนี้ทำให้เธอเริ่มใส่ใจสิ่งที่กินมากขึ้น จากนั้นเธอตัดสินใจเดินขึ้นบันไดแทนลิฟต์วันละ สองถึงสาม ชั้นในช่วงเช้า เธอทำอย่างสม่ำเสมอ ในตอนเย็นแทนที่จะดูทีวี เธอเลือกใช้เวลาอ่านหนังสือพัฒนาตนเองสั้นๆ วันละ สิบห้า นาที หรือฟังพอดแคสต์ดีๆ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เหล่านี้ไม่ได้ทำให้ชีวิตเธอกลายเป็นคนใหม่ในชั่วข้ามคืน แต่หลังจากผ่านไปหนึ่งปี คุณสุภารู้สึกได้ถึงพลังงานที่เพิ่มขึ้น สุขภาพที่ดีขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือ เธอได้สะสมความรู้ใหม่ๆ ที่ทำให้เธอสามารถเสนอไอเดียในที่ประชุมได้ดีขึ้น จนได้รับโอกาสในหน้าที่การงาน การตัดสินใจเพียงเสี้ยวเล็กๆ ในวันนั้น กลับเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตเธอแล้ว แล้วเราจะนำพลังแห่งการตัดสินใจเล็กๆ นี้มาใช้ในชีวิตได้อย่างไร อันดับแรก จงตระหนักว่าทุกการเลือกมีความหมาย ไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม สอง เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้จริงในแต่ละวัน ตั้งเป้าหมายที่ดูเหมือนง่าย เช่น อ่านหนังสือหนึ่งหน้า ออกกำลังกาย ห้า นาที หรือดื่มน้ำเพิ่มขึ้นหนึ่งแก้ว สาม สร้างความสม่ำเสมอให้เกิดขึ้น เพราะพลังที่แท้จริงอยู่ที่ความต่อเนื่องที่มันถูกบ่มเพาะ และ สี่ ให้คุณค่าและชื่นชมกับความก้าวหน้าเล็กๆ ของตัวเอง การรับรู้ถึงความพยายามเหล่านั้นจะสร้างแรงผลักดันให้คุณก้าวต่อไป ในท้ายที่สุด ชีวิตคือผลรวมของการตัดสินใจนับล้านครั้ง ไม่ใช่เพียงแค่การเลือกครั้งเดียวที่เปลี่ยนทุกสิ่ง เราทุกคนล้วนมีโอกาสที่จะเป็นสถาปนิกชีวิตของตัวเอง ผ่านการเลือกที่ดูเหมือนแสนธรรมดาในแต่ละวัน จงกล้าที่จะเริ่มต้น สร้างสรรค์ และให้คุณค่ากับการกระทำเล็กๆ ที่ค่อยๆ ถักทอผืนผ้าแห่งชีวิตของคุณให้งดงาม และสมบูรณ์ในแบบที่คุณต้องการ พลังที่ยิ่งใหญ่มักซ่อนอยู่ในความเรียบง่ายเสมอ ในห้วงชีวิตของเราทุกคนต่างเคยปรารถนาความแน่นอน สิ่งที่มั่นคงราวกับหินผา เรามักจะเฝ้าถามหาคำตอบที่ชัดเจน วางแผนทุกย่างก้าวอย่างละเอียดถี่ถ้วน เพราะเชื่อว่านั่นคือหนทางสู่ความสุข และความสำเร็จที่ปราศจากความกังวลใจ เราสร้างกำแพงแห่งความคาดหวังขึ้นมาโอบล้อมตัวเอง เพื่อปกป้องจิตใจจากความผันผวนของโลกภายนอก แต่ในความเป็นจริงแล้ว โลกใบนี้เต็มไปด้วยมวลความไม่แน่นอนที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปไม่หยุดหย่อน ดุจสายน้ำที่ไม่เคยไหลกลับทางเดิม การยึดติดกับพิมพ์เขียวชีวิตที่เราวาดฝันไว้อย่างไร้ช่องโหว่อาจกลายเป็นโซ่ตรวนที่พันธนาการเราไว้กับความผิดหวัง เมื่อใดที่สิ่งเหล่านั้นไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ ความพยายามที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างอย่างสมบูรณ์แบบนั้น แท้จริงแล้วเป็นเพียงภาพลวงตาที่ทำให้เรายิ่งกระวนกระวายใจ แทนที่จะเป็นความสงบอย่างที่เราคาดหวังไว้ หลายครั้งที่เราพลาดโอกาสอันงดงามที่แฝงตัวอยู่ในความบังเอิญ เพียงเพราะเรามัวแต่จดจ่ออยู่กับสิ่งที่กำหนดไว้แล้วเท่านั้น การเปิดใจยอมรับความไม่แน่นอน ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องใช้ชีวิตอย่างสเปะสปะหรือไร้เป้าหมาย หากแต่เป็นการตระหนักรู้ว่าชีวิตคือการเต้นรำไปกับจังหวะที่ไม่คุ้นเคย การปรับตัวและไหลไปตามกระแสคือศิลปะที่แท้จริง ยกตัวอย่างเช่น ลดา หญิงสาวผู้เปี่ยมด้วยความมุ่งมั่น เธอวางแผนชีวิตไว้อย่างละเอียด ตั้งแต่เส้นทางอาชีพ การแต่งงานไปจนถึงการเงิน ทุกอย่างต้องเป็นไปตามตารางเวลาที่เธอขีดเขียนไว้ แต่แล้ววันหนึ่ง วิกฤตเศรษฐกิจก็เข้าถาโถม ทำให้บริษัทที่เธอทุ่มเททำงานมาหลายปีต้องปิดตัวลง แผนการแต่งงานที่เตรียมไว้ก็ต้องเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด ช่วงแรก เธอกลัว กังวลใจ จนรู้สึกเหมือนโลกพังทลาย แต่เมื่อเวลาผ่านไป ด้วยการสนับสนุนจากคนรอบข้าง และแรงใจจากภายใน ลดาค่อยๆ ปรับมุมมอง เธอเริ่มเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่สนใจมานาน แต่ไม่เคยมีเวลาลงมือทำ เธอพบว่าการได้ลองทำสิ่งที่ไม่เคยอยู่ในแผน กลับมอบความสุขและความภาคภูมิใจให้เธออย่างประหลาด เธอยังได้พบกับกลุ่มเพื่อนใหม่ที่มีความสนใจคล้ายกัน และท้ายที่สุดก็ได้ร่วมกันก่อตั้งธุรกิจเล็กๆ ขึ้นมา ซึ่งเติบโตและมอบความสุขให้เธอในแบบที่แผนเดิมไม่เคยให้ได้เลย เรื่องราวของลดาเป็นเครื่องเตือนใจว่า บางครั้งการปล่อยมือจากสิ่งที่เคยควบคุม กลับเป็นการเปิดประตูสู่สิ่งที่ดีกว่า ความไม่แน่นอนไม่ใช่ศัตรู หากแต่เป็นครูที่จะสอนให้เราแข็งแกร่งและยืดหยุ่น การเรียนรู้ที่จะอยู่กับความไม่แน่นอนนั้น เริ่มต้นได้จากการฝึกจิตให้จดจ่ออยู่กับปัจจุบันขณะ หายใจเข้าลึกๆ รับรู้ถึงความรู้สึกภายใน โดยไม่พยายามตัดสินหรือคาดเดาอนาคต การยอมรับว่าบางสิ่งอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา จะช่วยลดภาระทางจิตใจลงได้มาก ลองเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่แตกต่างจากกิจวัตรประจำวันเดิมๆ เพื่อฝึกฝนความสามารถในการปรับตัวให้คล่องแคล่ว และที่สำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนมุมมองต่อความท้าทาย ให้เป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต แทนที่จะมองว่ามันคืออุปสรรคที่ต้องหลีกเลี่ยง ชีวิตไม่ได้มีไว้ให้เราควบคุมทุกอย่างได้สมบูรณ์แบบ หากแต่มีไว้ให้เราได้สัมผัสทุกเฉดสีของอารมณ์และประสบการณ์ ความงดงามของชีวิตมักซ่อนอยู่ในความไม่คาดฝัน และการที่เรากล้าที่จะเผชิญหน้ากับมันด้วยใจที่เปิดกว้าง จะทำให้เราค้นพบความสงบสุข และความเป็นอิสระที่แท้จริง ความสุขที่ยั่งยืนไม่ได้มาจากความแน่นอน แต่มาจากความสามารถในการเต้นรำไปกับทุกจังหวะของชีวิต ไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว นุ่มนวลหรือเร่าร้อนแค่ไหนก็ตาม จงมั่นใจในความสามารถของตัวเองที่จะก้าวผ่านทุกสถานการณ์ และปล่อยให้ชีวิตนำพาเราไปสู่การผจญภัยที่ไม่เคยคาดคิด ซึ่งอาจสวยงามกว่าแผนที่ใด ๆ ที่เราเคยสร้างขึ้นมาเสียอีก ในโลกที่เร่งรีบ เรามักไขว่คว้าผลลัพธ์ทันใจ ลืมไปว่าการเปลี่ยนแปลงแท้จริงงอกงามจากความอดทน กระบวนการอันเงียบงัน ไม่ใช่ดอกไม้ที่บานชั่วข้ามคืน หากคือรากฐานอย่างลึก มั่นคง ต่อร่างสร้างตัวช้าๆ แต่ทรงพลังเสมอ ความเร่งรัดทำให้เราเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น พลาดการเรียนรู้สำคัญในการเดินทาง การสำรวจความผิดหวัง ความไม่สมบูรณ์แบบ และการยืนหยัดขึ้นมาใหม่ คือสิ่งที่หล่อหลอมเราให้แข็งแกร่ง ลุ่มลึก ความงามของการเติบโตมิได้อยู่ที่ความเร็ว แต่คือการให้เวลาเมล็ดพันธุ์ได้หยั่งราก ดูดซับ เพื่อผลิบานอย่างเต็มที่ในเวลาที่เหมาะสมที่สุด ลองนึกถึงต้นไผ่ ปีแรก ๆ มันแทบไม่เติบโตเหนือน้ำดิน รากกลับหยั่งลึกลงไปในผืนดินอย่างเงียบๆ นานหลายปี ก่อนจู่ๆจะพุ่งสูงขึ้นรวดเร็วในไม่กี่สัปดาห์ การเติบโตแท้จริงมิได้อยู่ที่การปรากฏให้เห็นทันที แต่คือความเพียรพยายามสร้างรากฐานที่มองไม่เห็นอย่างมั่นคงต่างหาก ยอมรับว่าชีวิตคือการเดินทางมิใช่การแข่งขัน สร้างวินัยเล็กๆ น้อยๆ ทุกวัน เช่น การเรียนรู้ใหม่ๆ การดูแลใจ ให้ความสำคัญความสม่ำเสมอมากกว่าความสมบูรณ์แบบ ฉลองให้ความก้าวหน้าเล็กๆ จดบันทึกการเรียนรู้ ที่สำคัญคือฝึกเมตตาต่อตนเอง ยอมรับการสะดุดล้ม ให้อภัยตัวเองเมื่อผิดพลาด การพักผ่อนก็จำเป็นไม่แพ้การลงมือทำ แท้จริง คุณค่าการเดินทางมิได้อยู่ที่ความเร็ว แต่อยู่ที่การเรียนรู้ การปรับตัว การหยั่งรากลึกทุกย่างก้าวที่ผ่านไป ขอให้เราค้นพบความสุขในการเห็นตนเองค่อยๆ แปรเปลี่ยน ผลิบาน และเติบโตช้าๆ แต่แข็งแกร่ง เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ยืนหยัดด้วยรากแก้วมั่นคง ชื่นชมทุกกระบวนการที่หล่อหลอมเราให้เป็นเราในวันนี้ ในห้วงเวลาที่โลกหมุนไว และผู้คนต่างมุ่งแสวงหาความสมบูรณ์แบบในทุกมิติของชีวิต เรามักหลงลืมไปว่า แท้จริงแล้วเสน่ห์ที่แท้จริงอาจซ่อนอยู่ในร่องรอยของความไม่สมบูรณ์ การไล่ล่าภาพลวงตาของความไร้ที่ติ่นนั้น เปรียบเสมือนการวิ่งไล่เงาที่ไม่มีวันจับต้องได้ ยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกเหนื่อยล้าและไม่พอใจในตัวเองมากขึ้นเท่านั้น มันคือกับดักทางจิตวิทยาที่ทำให้เรามองข้ามคุณค่าที่แท้จริง ในสิ่งที่เรียบง่ายและเป็นธรรมชาติ บางครั้งเราเผลอตั้งมาตรฐานที่สูงเกินไปให้ตัวเองและผู้อื่น จนกลายเป็นโซ่ตรวนที่ผูกมัดทั้งความคิดและจิตใจ บีบรัดพื้นที่แห่งความสุขและความเป็นอิสระลงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะตระหนักว่า การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ คือหนทางสู่การปลดปล่อยตัวตนที่แท้จริงให้เบ่งบาน ลองนึกถึงเรื่องราวของคุณเจน หญิงสาววัย สามสิบ ต้นๆ ที่เป็นเจ้าของร้านเบเกอรี่เล็กๆ เธอมีความฝันอยากให้ขนมทุกชิ้นที่ออกจากเตาอบของเธอ สมบูรณ์แบบไร้ที่ติ่น สีต้องเสมอกัน เป๊ะทุกองศา ทุกครั้งที่ลูกค้าชมว่าขนมของเธออร่อย เธอก็ยังคงมองหาจุดเล็กๆ ที่บกพร่องอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นที่ไม่ได้รูปทรงตามแบบแผนเป๊ะๆ หรือรอยแตกเล็กๆ บนหน้าเค้กที่เธอมองว่าเป็นความผิดพลาด สิ่งเหล่านี้ทำให้เธอเครียดและกดดันตัวเองอย่างหนัก แต่แล้ววันหนึ่ง มีลูกค้าประจำคนหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มและบอกว่า คุณเจนรู้ไหมคะ ว่าดิฉันชอบคุกกี้รูปทรงแปลกๆ ชิ้นนั้นที่สุดเลย มันดูมีเอกลักษณ์ดีค่ะ เหมือนมีเรื่องราวอยู่ในตัว คำพูดนั้นจุดประกายให้คุณเจนฉุกคิด เธอเริ่มมองขนมที่เธอทำด้วยสายตาใหม่ ไม่ใช่แค่รสชาติ แต่คือเรื่องราว ความรู้สึก และแม้กระทั่งความไม่สมบูรณ์แบบที่ทำให้แต่ละชิ้นมีชีวิตชีวา นับจากวันนั้น คุณเจนก็เริ่มผ่อนคลายลง เธอยังคงตั้งใจทำขนมด้วยความรัก แต่เรียนรู้ที่จะมองเห็นความงามในความแตกต่าง และเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่เกิดจากการสร้างสรรค์ด้วยมือ สิ่งที่เคยเป็นความบกพร่อง กลับกลายเป็นจุดเด่นที่ทำให้ร้านของเธอมีเสน่ห์ดึงดูดใจ ลูกค้าหลายคนเริ่มสังเกตเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงนี้ และชื่นชอบในบรรยากาศที่เป็นกันเองและอบอุ่นมากขึ้น การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ ไม่ใช่การยอมแพ้หรือลดทอนมาตรฐานชีวิต แต่คือการเปลี่ยนมุมมองเพื่อเห็นคุณค่าในสิ่งที่มีและเป็นอยู่จริง เคล็ดลับง่ายๆที่สามารถนำไปปรับใช้ได้คือ เริ่มจากการฝึกสังเกตและยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบในธรรมชาติรอบตัว เช่น ดอกไม้ที่แต่ละกลีบมีรูปทรงไม่เท่ากัน แต่ยังคงงดงามในแบบของมัน จากนั้นลองหันกลับมามองตัวเองและสิ่งรอบตัวด้วยสายตาที่อ่อนโยนขึ้น หยุดการเปรียบเทียบกับภาพในอุดมคติที่ไม่สามารถเป็นจริงได้ ลองเขียนบันทึกประจำวันเพื่อสำรวจความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่อพบเจอความไม่สมบูรณ์แบบ แล้วลองเปลี่ยนมุมมองเพื่อมองหาความพิเศษหรือเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ และที่สำคัญคือ ฝึกให้รางวัลตัวเองด้วยการบอกตัวเองว่า ฉันดีพอ หรือนี่แหละคือเสน่ห์ของฉัน แม้ในวันที่รู้สึกว่าตัวเองยังไม่สมบูรณ์แบบ การยอมรับความจริงข้อนี้จะทำให้เรามีอิสระทางจิตใจ ที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ และมีความสุขกับสิ่งที่เป็นไปได้จริง แท้จริงแล้ว ชีวิตของเราทุกคนคือผืนผ้าใบที่ถูกถักทอด้วยประสบการณ์อันหลากหลาย มีทั้งรอยเย็บที่ประณีตและรอยปะที่ดูไม่สมบูรณ์บ้าง แต่ทุกสิ่งนี้กลับประกอบกันเป็นลวดลายที่งดงามและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว การเปิดใจยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิตและของตนเอง คือก้าวแรกของการปลดปล่อยตัวเราจากพันธนาการของความคาดหวังที่ไร้เหตุผล และหันมาโอบกอดความสุขที่แท้จริงที่เกิดจากความเป็นจริงที่เราเป็น มันคือการค้นพบความงามในความไม่สมบูรณ์ ความแข็งแกร่งในความเปราะบาง และความสุขที่ยั่งยืนในความเป็นมนุษย์ที่ไม่ได้ไร้ที่ติน การเดินทางสู่การยอมรับนี้จะนำพาเราไปสู่ความสงบภายใน และเปิดประตูสู่ชีวิตที่เปี่ยมด้วยความหมายอย่างแท้จริง ซึ่งเต็มไปด้วยสีสันที่เกิดจากความแตกต่างร้ายหลายอันเป็นธรรมชาติของสรรพสิ่ง
อยากได้พลังบวกต่อเนื่อง แค่กดติดตามช่องมะลิยาใจ แล้วไปต่อให้สุดใจกันต่อได้เลยค่ะ